ปฏิบัติการยกพลขึ้นบกที่หาดบ้านทอนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสภายในพื้นที่ค่ายจุฬาภรณ์กรมทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์กองพลนาวิกโยธินอาจเป็นประสบการณ์ใหม่ของกำลังพลหลายนายที่เข้าร่วมการฝึกกองทัพเรือประจำปี 2557 ในช่วงการฝึกภาคสนามและภาคทะเลซึ่งกองทัพเรือไม่ได้ใช้พื้นที่นี้ในการฝึกยกพลขึ้นบกมาตั้งแต่ปี 2551 โดยส่วนใหญ่จะใช้พื้นที่การฝึกบริเวณหาดยาวจังหวัดชลบุรีไม่ว่าจะเป็นการฝึกภายในกองทัพเรือหรือการฝึกยกพลขึ้นบกร่วมกับมิตรประเทศเนื่องจากพื้นที่หาดยาวสะดวกต่อการเคลื่อนย้ายกำลังมากกว่า ขณะเดียวกันยังเป็นการสงวนพื้นที่บริเวณหาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสภายในค่ายจุฬาภรณ์ไว้เป็นพื้นที่ฝึกและการปฏิบัติงานด้านความมั่นคงของกองทัพเรือในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การฝึกยกพลขึ้นบกบริเวณหาดบ้านทอนจังหวัดนราธิวาสแห่งนี้ไม่เพียงเป็นการฝึกฝนกำลังพลให้มีความชำนาญมากขึ้นเท่านั้นยังเป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ใหม่ๆในการปฏิบัติงานในพื้นที่ด้วย การยกพลขึ้นบกบริเวณหาดบ้านทอนในการฝึกกองทัพเรือประจำปีนี้สมมติสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างสองประเทศเกี่ยวกับแหล่งผลประโยชน์ทางทะเลบนพื้นที่เหลื่อมทับ และการหาข้อยุติด้วยวิธีทางการทูตไม่เป็นผลสำเร็จจึงต้องใช้กำลังทหารดำเนินกลยุทธ์เพื่อยึดพื้นที่ชายฝั่งหลังจากใช้กำลังทางเรือควบคุมพื้นที่ทางทะเลไว้ได้แล้ว โดยต้องอาศัยการประสานงานที่มีประสิทธิภาพของแต่ละหน่วย ซึ่งการฝึกครั้งนี้ยังสามารถปรับไปใช้กับภารกิจเคลื่อนย้ายและผลัดเปลี่ยนกำลังในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็เป็นส่วนหนึ่งครับเพราะว่าในทุกๆปีก็เรือหลวงอ่างทองก็จะได้รับภารกิจในการสนับสนุนในการผลัดเปลี่ยนกำลังพล ของนาวิกโยธินทางภาคใต้ด้วยครับก็ในเรื่องของการ ฝึกร่วมกับทาง นาวิกโยธินก็ไม่มีปัญหาอะไรดีครับ
การหมุนเวียนมาใช้พื้นที่การฝึกในจังหวัดนราธิวาสจึงมีส่วนสนับสนุนการดูแลสถานการณ์ในภาคใต้เพื่อให้กำลังพลคุ้นเคยกับการปฏิบัติงานในพื้นที่จริงตามแผนป้องกันประเทศ ยังเป็นการพัฒนาศักยภาพกำลังพลทุกด้าน แม้ในวันนี้จะไม่ถึงขั้นต้องเตรียมกำลังรบทางเรือขนาดใหญ่เพราะไทยไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้งกับมหาอำนาจทางทะเลเหมือนบางประเทศ
พูดถึงยุทธศาสตร์ของภูมิภาคเนี่ยแน่นอนมันเป็นสเกลใหญ่ที่ทุกประเทศให้ความสนใจไม่ว่าจะสหรัฐจากจีนญี่ปุ่นอินเดียก็ตามเนี่ยในส่วนของกองทัพเรือเราเนี่ยในส่วนของประเทศไทยเราเองเราก็ให้ความสนใจเพียงแต่ว่าด้วยขีดจำกัดในเรื่องของกำลังอำนาจกำลังรบหรืออะไรพวกนี้เราก็อาจจะไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเราไม่ได้มีข้อขัดแย้งโดยตรงเหมือนกับบางประเทศที่มีกับประเทศจีนในเรื่องของผลประโยชน์ของชาติทางทะเลตรงนี้เราก็อาจจะถือว่าโชคดีอยู่บ้างที่เราไม่ต้องไปเตรียมกำลัง ขนาดใหญ่เพื่อที่จะต่อต้านกับภัยคุกคามตรงนั้นนะครับ
ท่ามกลางข้อจำกัดด้านอำนาจกำลังรบ โดยเฉพาะมิติกำลังรบในด้านเรือดำน้ำ แต่การฝึกของกองทัพเรือก็ยังคงเข้มข้นและต่อเนื่องทุกปี เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์โลกและในภูมิภาค โดยเฉพาะการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 ที่จะเปิดเสรีการเดินทางในภูมิภาคนี้มากขึ้น ดวงทิพย์เยี่ยมพบ ไทย PBS รายงาน